ครับ วันนี้มาเล่นห้องเสี่ยแจ็คอีกแล้ว เสี่ยแจ็คจะทำอะไรให้กินเนี่ย
อ๋อไก่ไก่ ไก่
อึบไก่ อะไรคืออึบไก่
โอ้ยมาโหวตให้อยู่นี่ตัว
ฮะอึบไก่เป็นไงอึบไก่
ตอนได้นำเลยนะตอนได้นำนะ
เตะ
นี่ปะ
ตำให้บ่ตำให้บ่
ทำหมกได้
เตะ
ยานตัวไง
โอ้ยยันจับมือ
มันกระเทียมมันเนี่ย
ว้าวดีแท้
บีบแค่ก็ได้
ลงทุนเอาไก่มาจากบ้านเลยเลยเนี่ย
สู้กินแล้วบ่ใส่หอมแดงบ่บ่ใส่แมงก็ได้
โอ้ โอ้ตำเป็นตำเมื่อยฮะ บ่แหลกจักเที่ย
บ่ล่ะมันค่ากับมันพริกไทยบ่นั่น
ใส่ใบกะเพราพร้อมเด้อแม่นใบกะเพราเด้อ
แม่น
อ่า
มันต้องเป็นกะเพราแดงกะเพรานี่มันบ่ค่อยแซ่บดอก
เด้อ
กะเพราตลาด มันอยู่ทุ่งนามันสิแซ่บ กะเพราแดงกะเพราป่าพุ่นน่ะ
ใส่หยังนะ
นะ ใส่เกียร์ไปแล้วนั่น
เอาบ่ใส่น้ำเด้อ
บ่แล้วหยอด หน่อยๆเท่านั้นแหล้ว
เด้อ โอ้เสียงกระทะ
ขัวก่อนนะขัวก่อน
ขัวพริกเลย
ขัวไก่ให้มันร่วนๆไก่หน่อยก่อน
โอ้ นี่
ถึงเครื่องบ่เด้
เอาพริกลงแล้วเด้อ
เออ
ขอพริกก่อน นี่ตำด้วย
มันจะใส่พร้อมกันนะพริกกับไก่นะ
เอาใส่พร้อมกันเดี๋ยว เดี๋ยวใส่สุดท้ายเลย โอ้
โอ้ โอ้โหหลายเติบตัวนี่หัวหน้า
แม่ เจ๊แจ็คสั่งเว้ย เขาเป็น ว่าเป็นน้องฮักนี่ว่าว่า
คั่วมาให้พร้อมอย่างดี อันนี้คือต้องตอนใหญ่แต่ว่า
อ๋อ สับเอาแม่ตัดเอา
โอ้ว่าท่านได้ตัดตัวนี้เดี๋ยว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  ตอนนี้แต่ว่า
โอ้ หลายคัก โอ้กินได้ฮอดมื้ออื่นว่ะ
ก็เพิ่นสับมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ก็สับมาให้ตัว ก็ยังว่าเอามาเฮ็ดกินเลย
แต่ว่าเครื่องในมันก็จะตัดมากว่ะ
อืม
โอ้
อ่าต่อไป
เป็นรสดี
โอ้
ถึงพริกถึงขิงหมด
คั่วไปเรื่อยๆเลย
หยอดน้ำใช้พ่ออุจุนะ โอ้หลายหลายคักว่ะเสีย
เอ้า
ของแท้ว่ะกินเหลือหมดแล้วเดี๋ยวห้องกับบันพร้อมหมดแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวจะไปกินบ้านเสียแจ็คนะ โอ้
เนาะ
หลายมื้ออยู่ กินมื้ออื่นจักสิเบิดบ่
เดี๋ยวมันอุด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 ใช่กันนี่แหละ หยอดน้ำเท่าหน่อยเด้อ โอ้หยอดน้ำหลายเด้อ
ได้ ได้ยินเสียงแล้วเสียง
น้ำล้างโคก
โอ้ อันนี้กำลังสุกนะครับ
เดี๋ยวเสียบบ่
ฟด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 
ร้อนมาสูงไงมันนี่หรอก
บ่สุกง่ายเลย
งาน
วันพุธอยู่วันพุธ
ต้อง
มื้อนี้วันพุธอีกสองมื้อวันศุกร์
คือหยัง คือไปหยัง
บ่เขาบอกว่าบ่สุกง่ายเด้
เออมาสูงไงหรอก
เออวันพุธอยู่มันเลยบ่สุกง่าย
โอ้โหท่านเห็นตัวนี้
โอ้สีได้วะ สีได้อยู่สีได้อยู่ โอ้
เสียเวลาดูมันใกล้บ้านเลยเออใกล้ก็ใกล้บ้าน
โอ้ โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ อันนี้เขาเรียกเมนูอะไร
อยู่ใกล้นะ
อึบไก่เด้อ
เออ อยู่ใกล้นะ
อ่าชิมเบิ่ง แซ่บวะ
มันพริกสูตรแล้วมันได้เติมน้ำเลยครับ มันแห้งมันคือตอนได้น้ำ
โอ้โหเฮียเฮียแตกว่ะ
น่าแตกน่าแตก
อื้อหือ แซ่บอยู่แซ่บอยู่
สีมันเผ็ดแต่ว่าเผ็ดไหม
น้ำก็แซ่บ แซ่บน้ำหยังวะเคียงเด้อ
เคียงเข็มเท่าตำไป ก็แต่ไข่มันกับเผ็ดก็แห้งเลย เดี๋ยวมื้อหน้าต้องมีเวลาหลายๆจั่งเฮ็ด
โอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด